ลูกค้าซื้อ G30 มาหมอนรองกระดูกแทบแตก เพราะอะไรดูกันคลิปนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ช่วงคุยกับโหนกนะครับกับรถ G30 แน่นอนเลยนะครับ ลูกค้าซื้อรถมานะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมซื้อรถมาในราคาที่เกือบ3 ล้านบาทเนี่ยทำไมมันช่วงล่างมันทำได้แค่นี้เองขับมาแล้วเนี่ยประมาณ1,000 โลรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมหมอนรองกระดูกมันจะรู้สึกมันจะเคลื่อนนะครับ ซึ่งผมเคยบอกหลายๆคนไปแล้วว่ารถ G30 เนี่ยแม่งเกิดปัญหา 2 เรื่อง คือเรื่องของยางและก็เรื่องของช่วงล่างนะครับ วันนี้ ลูกค้าก็ด้วยความไว้วางใจนะครับ เดินทางมาที่ P2013 นะครับก็เราก็จะมาคุยถึงอาการที่มันเจอกันนะครับ การที่คุณซื้อรถมาในราคานี้นะครับ สิ่งที่แม่งเจอปัญหามากที่สุดคือระบบช่วงล่างกับยางรถยนต์แน่นอนครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันใช้ยางรันแฟตแล้วเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันโอเคนะครับแต่ผมจะบอกทุกคนว่าการที่คุณใช้ยางรันแฟตแล้วหลังคุณจะเป็นหมอนรองกระดูกแตกเนี่ยมันไม่โอเคไงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ารถสไลด์หรือค่าการดูแลหรือการ maintenance น่ะส่วนตัวผมนะแม่งคุ้มค่ากว่าการจะลงทุนซื้อล้อยางใหม่นะครับวันนี้ผมก็จะนำเสนอว่าส่วนตัวผมเลยเนี่ยหนึ่งถอดยางรันแฟตออกนะครับลูกค้าบอกว่าถอดทั้งทีอยากได้สวยไปเลยนะครับก็จัดเป็นยางเกาหลีแบรนด์นี้นะครับ Nexen SU1 นะครับเป็นยาง over spec เพื่อให้รถไม่ได้เตี้ยจนเกินไปเดี๋ยวรอดูนะว่าผมบอกว่ามันไม่เตี้ยเพราะรถมันทรงลงมาเนี่ยทุกคนบอกเฮ้ยมันเตี้ยแน่นอนแต่รถมันจะสูงใกล้เคียงเดิมเว้ยนะฮะที่สำคัญนะครับล้อลูกค้ากำลังเลือกอยู่4ตัวนะครับแต่กลับกันลูกค้าเลือกโช้คแล้วนะครับโช้คที่ลูกค้าเลือกวันนี้นะครับเป็นแบรนด์ ST Suspension นะครับวิ่งบนพรมนะครับเป็นโช้คที่ออกแบบมานะครับเป็นระบบ twin tube นะครับโช้คตัวนี้นะครับเป็น brand ambassador นะครับเป็นพี่เคนบ็อกนั่นเองนะครับเป็นโช้คที่ได้การ warranty ว่าเป็นโช้คที่ดีผลิตจากประเทศเยอรมันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันเป็นโช้คที่นุ่มนั่นเองทำให้รถคุณเปลี่ยนคันจากรถที่มันแข็งกระด้างกลายเป็นรถที่ดีขึ้นได้นะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับผู้ใหญ่ที่ต้องการขับรถในความเร็ว0ถึง200 นิดๆนะฮะจบช่วงล่างนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขากำลังสับสนเรื่องอะไรกับเรื่องล้อแม็กดูกันต่อไปเลยล้อ4ลายสวยทุกลายปวดหัวโคตรๆลายแรก GF01 นะครับตัวนี้ค่าตัว 66,000 เสน่ห์ก่อนเลยนะครับสี ดำ ตัดกับสีน้ำเงิน ล้อสีเทา ตัวนี้ลูกค้าคิดหนักนะครับเพราะว่าสีแม่งคุมโทนดีราคาน่ารักนะฮะเดี๋ยวมาดูตัวที่2ว่ามันจะเฟี้ยวเหมือนตัวแรกไหม มาดูตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ AG Advantage นะครับเป็นล้อแท้ราคา 58,000 ส่วนตัวผมขอรีวิวหน่อยนะฮะสีใกล้เคียงกับรถนะครับแต่เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยพอวางปั๊บ drop ที่สุดเลยนะครับเพราะว่ารถมันมาโทนน้ำเงินดำตัดลูกค้าก็ตัดเหมือนเราเลยไปดูต่อที่3ครับผม โอเคครับตัวนี้ตัวที่3นะครับเป็นลาย GF08 ฮันน่าตัวนี้น่าสนใจนะครับแต่ผมยังติดอยู่อีกลูกค้าติดเหมือนผมเลยนะครับลูกค้าชอบสีของก้านนะครับเพราะก้านน่ะมันมีความ luxury มันมีสีของแบบเฮ้ยมีความเป็นสีที่ใกล้เคียงกับรถแล้วก็มีความเป็น gloss ด้วยนะครับถ้าติดตรงขอบอีกแล้วนะครับลูกค้าก็บอกว่าโนกใส่ขอบเงาปั๊บดูไม่วัยรุ่นเลยอ่ะจัดไปลายสุดท้าย มาดูตัวนี้นะครับตัวที่4นะครับ Art Force นะครับข้อสำคัญคือมันเป็นล้อที่ผมจะมาใส่เทสลานะครับแต่ว่าลูกค้าบอกว่า ขอได้ปะ จัดไปครับค่าตัว150,000สิ่งที่แม่งมีความแตกต่างและลูกค้าได้ทุกอย่างในลายนี้คือ1ขอบดำ เหมือนตัวแรกที่แกชอบขอบดำเพราะว่าอย่างที่ผมบอกทุกคนอ่ะพอทุกคนเห็นรถความเป็นสีน้ำเงินอ่ะเข้าโทนดำ มันมีความแบบกลืนกันนะครับแล้วมันทำให้รถเนี่ยมันดูดุขึ้นนะครับก้านล้อเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นสี Hyper Black พอก้านเป็นสี Hyper Black ปั๊บเนี่ยรถมันจะขับล้อให้ออกแบบเฮ้ยความเรียบหรูขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยความ luxury ของรถเนี่ยมันคือก้านของล้อเว้ย สีดำมันจะตัดกับสีขอบยางฉะนั้นเวลาวิ่งปั๊บรถมันจะเห็นแต่ disc เนี่ยวิ่งอย่างเดียว นะฮะมันก็จะเห็นแต่ก้านเนี่ยมันวิ่งอย่างเดียวฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่ลูกค้าเลือกนั่นเอง โอเคครับเราก็จบสิ้นนะครับการเลือกล้อนะครับเลือกล้อเป็น Art Force นะครับยางเป็นยาง Nexen SU1 นะครับแล้วก็ตัว โช้คเป็น STXA นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ 1 เราเลือกล้อที่มันเบาที่สุดนะครับเพราะ1ลูกค้าต้องการให้แรงกระแทกเข้าตัวเขาน้อยนะครับ2ลูกค้าต้องการยางที่รองรับความเร็วที่สูงและการรับประกันที่ดีตัวนี้ Nexen SU1 รับประกัน1ปี365วันนะครับโช้คเป็นแบรนด์ ST Suspension วิ่งบนพรมในค่าตัว 71,000 เบ็ดเสร็จรวมซีรีรวมคันนี้นะครับค่าตัวประมาณ 250,000 บวกลบนิดหน่อยก็มี turn มีส่วนลดให้เพิ่มนะครับสำหรับคนที่ซื้อรถมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรถคุณเนี่ยซื้อมาแล้วมันไม่ถูกใจมันไม่สะใจมันไม่ตรงตามการใช้งานนะครับการลงทุนเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อแลกกับสุขภาพของร่างกายคุณเนี่ยผมว่าแม่งตอบโจทย์นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้P2013ด้วยสวัสดีครับ